มาดูหัวข้อนี้หนึ่งครับกลศาสตร์ควอนตัมคืออะไร กลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยในส่วนของความหมายเนี่ยมันคือวิชาที่ศึกษาธรรมชาติในระดับอะตอม ธรรมชาติ ในระดับ อะตอม ทีนี้ในการศึกษาธรรมชาติในระดับอะตอมนั้นจะมี หลักอยู่หลักหนึ่ง ที่เป็นพื้นฐานในการนำมาใช้นั่นคือหลักความไม่แน่นอน หลักความ ไม่แน่นอน สถิติ ความน่าจะเป็น หลักความไม่แน่นอน และโอกาสที่เป็นไปได้ คนที่นำเสนอคือไฮเซนเบิร์ก ชื่อคุ้นๆนะ ไฮเซนเบิร์ก ไฮเซนเบิร์กนำเสนอว่า ไม่สามารถรู้ตำแหน่ง และความเร็ว ของอนุภาค ในเวลาเดียวกันได้ อย่างแม่นยำ ไม่สามารถรู้ได้อย่างแม่นยำแสดงว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เกิด error เกิด error คือเกิดการผิดพลาด ไอ้ความผิดพลาดนั้นเรียกว่าความไม่แน่นอนนะครับ ไอ้ความไม่แน่นอนเนี่ยก็คือความผิดพลาดนั่นเอง เรียกไอ้ตัวนี้ที่ไอเซนเบิร์กนำเสนอว่าหลักความไม่แน่นอน แปลเป็นภาษาไทยอีกทีก็คือหลักของความผิดพลาดนั่นเองหลักของ error ล่ะครับ หลักความผิดพลาด ถ้าแปลงภาษาพูดที่เราพูดกันอยู่นี้ให้เป็นภาษาคณิตศาสตร์ไฮเซนเบิร์กนำเสนอว่า ความไม่แน่นอนของการวัดตำแหน่งเดลต้า x นี่คือความไม่แน่นอนในการวัดตำแหน่ง พจน์เนี้ย ความไม่แน่นอน ในการวัดตำแหน่งก็ใช้คำว่าทางตำแหน่ง ความไม่แน่นอนทางตำแหน่ง คูณกับความไม่แน่นอนทางโมเมนตัม นั่นก็คือดูความเร็วแต่ดูความเร็วพร้อมกับมวล นั่นก็คือดูความเร็วนั่นเองแต่ดูพร้อมกับมวลนะครับ นั่นคือเดลต้า เดลต้า P ไอ้ตัวนี้คือ คนละสีดีกว่า ตัวนี้คือความไม่แน่นอนทางตำแหน่ง โทษทีความไม่แน่นอน ทางโมเมนตัม ถ้าเราไม่ใช้คำว่าความไม่แน่นอนเราอาจจะใช้อีกคำหนึ่งก็ได้นะครับความไม่แน่นอนทางตำแหน่งเราอาจจะเรียกว่าความผิดพลาด ทางตำแหน่งก็ได้ นะครับความผิดพลาดของตำแหน่งหรือความผิดพลาดทางตำแหน่งก็ได้ ส่วนความไม่แน่นอนทางโมเมนตัมเราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความผิดพลาดทางอะไรครับความผิดพลาดจากการวัดอะครับความผิดพลาดหรือ error จากการวัดความผิดพลาด ทาง โมเมนตัม จะมีค่า มากกว่าค่าหนึ่งอ่าจะมีค่าน้อยที่สุดเพียงค่าหนึ่ง นั่นคือไอความผิดพลาดที่เอามาคูณกันเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าค่าค่าหนึ่งอ่ะพูดเป็นภาษาชาวบ้านต้องไม่ต่ำกว่าค่าค่าหนึ่งคำว่าไม่ต่ำกว่าก็คือมากกว่าเท่ากับถูกไหมครับ ความผิดพลาดของสองปริมาณที่เราดูพร้อมๆกัน ความผิดพลาดของสองปริมาณที่เราวัดนะพร้อมๆกันจะต้องมากกว่า จะต้องมากกว่าค่าค่าหนึ่งเสมอ ซึ่งค่าที่มากกว่านั้นคือค่า h bar ค่า h bar ค่า h bar คืออะไรค่า h bar คือ ค่าคงที่ของพลังหารด้วยสองพาย เราเรียกว่า h bar พูดภาษาชาวบ้านก็คือความผิดพลาดของปริมาณของของปริมาณที่เราวัดพร้อมกันสองปริมาณ สองค่าจะต้องอะไรครับมีค่าความผิดพลาด จากการคูณกันทั้งสองความผิดพลาดเนี่ยมากกว่าค่าค่าหนึ่งเสมอคือมากกว่า h ส่วนสองพายเสมอ นี่คือหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก ได้ไหม ได้นะ อาจารย์เราเอาไปใช้อะไรวะ เออเอาไปใช้ทางควอนตัม เอาไปใช้ทางกลศาสตร์ควอนตัมในชีวิตประจำวันนะครับแทบไม่ได้ใช้ นะครับอ่ะเลคเชอร์ ต่อไปครับ เมื่อเรานำหลักความไม่แน่นอนและโอกาสเป็นไปได้ของไฮเซนเบิร์กเนี่ยมาวิเคราะห์ถึง โครงสร้าง อะตอม เราดูโครงสร้างของอะตอม ตามทฤษฎีควอนตัม เรามาดูโครงสร้างอะตอมตามกลศาสตร์ควอนตัมโดยอาศัยหลักความไม่แน่นอนและ โอกาสที่เป็นไปได้มาจินตนาการถึงโครงสร้างอะตอม จะได้โครงสร้างอะตอมออกมาในลักษณะไหนครับ ออกมาในลักษณะของกลุ่มหมอก ของ อิเล็กตรอน กลุ่มหมอกของการพบก็คือโอกาสของการพบอิเล็กตรอนรอบๆนิวเคลียสนั่นเอง ซึ่ง โครงสร้างอะตอมที่เป็นกลุ่มหมอกอิเล็กตรอน โครงสร้างอะตอมตามหลักกลศาสตร์ควอนตัมนะครับ นั่นคือก็จะมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง แล้วบริเวณที่ มี มีจุดเยอะๆก็คือบริเวณที่จะมีโอกาสพบอะไรครับ พบอิเล็กตรอนเยอะ ที่เห็นอยู่นี้คือ ค่าโอกาสนะครับไม่ใช่ค่าตำแหน่งณเวลาใดๆนะครับ มันเป็นโอกาส บริเวณ ที่มี จุดเยอะ ก็คือทึบ มีโอกาส พบอะไรครับพบอิเล็กตรอนสูง ส่วนบริเวณที่ จุดน้อย ก็คือโปร่ง มีโอกาสอะไรครับ พบอิเล็กตรอนต่ำ นี่คือใช้หลักความ ไม่แน่นอนและหลักของโอกาสมาใช้ในการวิเคราะห์โครงสร้างอะตอมเรียกโครงสร้างอะตอมแบบนี้ว่าโครงสร้างอะตอมแบบ กลุ่มหมอกของการพบอิเล็กตรอน นะครับเนี่ยครับ โครงสร้าง กลุ่มหมอกของการพบอิเล็กตรอน ครับ กลุ่มหมอกของการพบอิเล็กตรอนนั่นเอง